สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าค่ะ สำหรับวันนี้อยู่กับดิฉันณัฐการเอี่ยมชมเป็นผู้รายงานข่าวค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรี แจกอาหารปรุงสุก น้ำดื่ม ในกิจกรรมแบ่งปันสุข เพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่กำลังประสบกับปัญหาของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ขณะที่คณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี และเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรี ประสานความร่วมมือในการร่วมเตรียมสิ่งของที่จะแจกให้กับประชาชนค่ะ เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ยังคงเดินหน้าจัดกิจกรรมแบ่งปันสุข เพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่กำลังประสบปัญหาของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งในช่วงระยะเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที จะมีประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ทุกเพศทุกวัย ทั้งผู้สูงอายุ ประชาชนทั่วไป และเด็กๆจากในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี รวมทั้งประชาชนที่อยู่รอบบริเวณสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี ได้มารวมตัวเพื่อรอรับแจกอาหารปรุงสุก น้ำดื่ม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป นม และขนมสำหรับเด็ก ในกิจกรรมแบ่งปันสุข ยิ่งนับวันยิ่งมีประชาชนเพิ่มมากขึ้น ซึ่งสะท้อนว่าประชาชนได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เพิ่มจำนวนมากขึ้น และที่สังเกตจะพบว่าประชาชนที่มารับอาหารปรุงสุกของเทศบาลเมืองลพบุรี จะพกถุงพลาสติก ถุงผ้ามาเองคนละถุง เพราะเป็นที่รู้กันว่าหากมาตัวเปล่า จะรับของแจกจากเทศบาลเมืองลพบุรีไม่หมดอย่างแน่นอน โดยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี คณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรี ได้ร่วมมือกันในการเตรียมสิ่งของต่างๆ ที่เตรียมไว้แจกให้กับประชาชน โดยเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชน จึงจัดกิจกรรมแบ่งปันสุขขึ้น เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในเบื้องต้น โดยกิจกรรมแบ่งปันสุข เป็นภารกิจแรกของคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ที่ต้องการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี โดยอาหารปรุงสุก น้ำดื่ม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป นมและขนมสำหรับเด็ก มาแจกให้กับประชาชนในพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี โดยเมนูในแต่ละวันจะสลับสับเปลี่ยนกันไป โดยทุกวันของการจัดกิจกรรม ทางนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกับอสมเทศบาลเมืองลพบุรี คอยจัดแถวประชาชน ให้เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล มีจุดตรวจวัดอุณหภูมิ ใช้เจลล้างมือ และทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยอย่างถูกวิธี เพื่อป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ตามมาตรการป้องกันด้านสาธารณสุข ซึ่งตลอดระยะเวลาที่เทศบาลเมืองลพบุรี ได้ดำเนินกิจกรรมแบ่งปันสุข ช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาโควิด สิบเก้า ได้รับเสียงชื่นชม และคำขอบคุณจากประชาชนเป็นอย่างดี เพราะสามารถช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนได้ และอยากให้คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี จัดกิจกรรมแบบนี้ไปนานๆ หรือจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่า การดำเนินกิจกรรมแบ่งปันสุข ช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ เป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่กำลังประสบกับปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ โดยเชื่อว่าน่าจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนได้บ้าง ไม่มากก็น้อย โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวต่อว่า การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในระลอกที่สาม หรือที่เรียกกันว่าการระบาดระลอกเมษายน มีประชาชนได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง รวมทั้งจังหวัดลพบุรี ก็พบมีผู้ติดเชื้อจำนวนหลายราย โดยเฉพาะจากสองกลุ่มโรงงานที่เป็นคลัสเตอร์ใหญ่ พบว่ามีผู้ติดเชื้อในแต่ละวันจำนวนมาก ทำให้มีการติดเชื้อแบบก้าวกระโดด จนถึงวันนี้มีผู้ติดเชื้อสะสมทะลุ สองพัน ราย โดยทุกภาคส่วนของจังหวัดลพบุรี ทั้งภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเอกชน ได้ระดมสรรพกำลังในการควบคุม ยับยั้ง การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกับคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ก็ได้เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และหาแนวทางแก้ไขปัญหาดังกล่าว ได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชน ที่บางคนก็ต้องหยุดงานขาดรายได้ จึงจัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้น ซึ่งได้มีการแจกอาหารปรุงสุก เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่ว่างงาน และคนหาเช้ากินค่ำในพื้นที่ ซึ่งได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รวมทั้งช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนได้ไม่มากก็น้อย นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนว่าให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติ เพราะสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ยังมีความรุนแรงอยู่ ฝากเตือนพี่น้องประชาชน สวมหน้ากากอนามัยเสมอ พบปะผู้คนน้อยลง สั้นลง อยู่ห่างๆ งดการสังสรรค์ พกเจลหรือแอลกอฮอล์ติดตัวไว้ล้างมือบ่อยๆ ล้างมือทุกครั้ง หลังจับต้องสิ่งของสาธารณะ และคอยสังเกตอาการตนเองและครอบครัว คนรอบข้าง หากไม่สบายให้แยกจากคนในบ้านแล้วรีบไปตรวจรักษา เพื่อรีบตัดวงจรการระบาดของโควิด สิบเก้า ทันที คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ออกสำรวจบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ หลังจากเกิดฝนตกหนัก เบื้องต้นได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเร่งระบายน้ำออก พร้อมเปิดเครื่องสถานีสูบน้ำปลายคลอง เพื่อระบายน้ำลงสู่คลองชัยนาทป่าสักค่ะ นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี มอบหมายให้ นายสมชัยอินปุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนายอนุสรณ์อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี คณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยนางเบญจนุช รัตนมณี ผู้อำนวยการสำนักการช่าง เทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่สำรวจชุมชนศรีดา หลังจากที่ได้รับทราบว่าในบริเวณดังกล่าว มีน้ำท่วมขังทางเข้าบ้านเรือนของประชาชน จากการที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักในช่วงค่ำของวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา จากการลงพื้นที่พบว่าพื้นที่บริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่ต่ำ ทำให้มีน้ำท่วมขัง ประกอบกับมีการถมดินเพื่อปลูกสร้างอาคาร ทำให้บริเวณดังกล่าวมีลักษณะเป็นแอ่งกระทะ เมื่อฝนตกหนักทำให้น้ำไม่สามารถไหลลงท่อระบายน้ำได้ ซึ่งมีบ้านเรือนประชาชนประมาณ สี่ถึงห้า หลังคาเรือนที่ได้รับความเดือดร้อนในการเข้าออก โดยเบื้องต้นนายสมชัยอินปุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่งานป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อระบายน้ำลงท่อระบายน้ำของเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในชุมชนดังกล่าว โดยนายสมชัยอินปุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายอนุสรณ์อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้รับฟังความคิดเห็น ปัญหาความเดือดร้อน ความต้องการของประชาชน ชาวชุมชนศรีดา เพื่อนำปัญหามาปรับปรุงพัฒนาท้องถิ่นให้มีความก้าวหน้า ตรงตามที่ประชาชนต้องการ พร้อมนำความห่วงใยจากนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ที่มีความห่วงใยพี่น้องประชาชน ที่ได้รับผลกระทบในเรื่องดังกล่าว พร้อมกันนี้นายสมชัยอินปุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายอนุสรณ์อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี คณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยนางเบญจนุชรัตนมณี ผู้อำนวยการสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้เดินทางไปยังสถานีสูบน้ำปลายคลอง ซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณถนนสรานรม หน้าหน่วยรถขุด โดยให้เจ้าหน้าที่เปิดเครื่องสูบน้ำดังกล่าว เพื่อระบายน้ำจากท่อระบายน้ำในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองลพบุรี ลงสู่คลองชัยนาทป่าสัก เพื่อให้ท่อระบายน้ำของเทศบาลเมืองลพบุรี สามารถระบายน้ำได้ดีขึ้น หากมีฝนตกหนักลงมาอีก พร้อมทั้งสั่งการให้เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี เตรียมความพร้อม ทั้งเจ้าหน้าที่ เครื่องจักรกล และให้ติดตามสถานการณ์ หากเกิดน้ำท่วม พร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนตลอดเวลา โดยเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งการให้คณะผู้บริหาร รองนายก สมาชิกสภา ได้ลงพื้นที่พบปะประชาชนตามชุมชนต่างๆ ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อรับทราบปัญหาและดูแลทุกสุข และความเดือดร้อนของชาวชุมชน ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากในช่วงนี้ได้เกิดพายุฝนตกลงมาอย่างหนักในเขตเทศบาล จนทำให้เกิดมีน้ำท่วมขัง ประชาชนได้รับความเดือดร้อน ทำให้นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี มีความเป็นห่วง จึงสั่งการให้รองนายก สมาชิกสภาเทศบาล ลงพื้นที่ชุมชนต่างๆ เพื่อให้ประชาชนได้แจ้งถึงปัญหาที่ได้รับ เพื่อให้การช่วยเหลืออย่างทันท่วงที และลดผลกระทบที่จะตามมาให้น้อยที่สุด สาธารณสุขจังหวัดลพบุรี รายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย และมีผู้เสียชีวิตเพิ่ม หนึ่ง ราย ทำให้มีผู้เสียชีวิตสะสม สิบห้า ราย จากการรายงานของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรี เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าจังหวัดลพบุรี พบมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย ทำให้มีผู้ติดเชื้อยืนยันสะสม สองพันสามร้อยสามสิบห้า ราย รักษาหายสะสม เจ็ดร้อยเอ็ด ราย มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม หนึ่ง ราย เป็นเพศชาย อายุ เจ็ดสิบ ปี อยู่ที่อำเภอลำสนธิ ทำให้มีผู้เสียชีวิตสะสม สิบห้า ราย ประกอบด้วยกลุ่มที่เกี่ยวข้องจากบริษัท บีฟู้ดโปรดักต์ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ เจ็ดสิบสี่ ราย ทำให้กลุ่มบริษัท บีฟู้ดโปรดักต์ มีผู้ติดเชื้อยืนยันสะสม หนึ่งพันหกสิบเจ็ด ราย และจากกลุ่มผู้สัมผัสผู้ติดเชื้อ และกลุ่มที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม แปดสิบแปด ราย โดยทั้งสองกลุ่ม มีผู้ติดเชื้อสะสม หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ราย และกลุ่มเกี่ยวข้องกับบริษัทมินิแบร์โรงงานลพบุรี พบผู้ติดเชื้อ เก้า ราย ทำให้กลุ่มบริษัทมินิแบร์โรงงานลพบุรี มีผู้ติดเชื้อสะสม เก้าสิบเก้า ราย ทำให้จังหวัดลพบุรีมีผู้ติดเชื้อยืนยันสะสม สองพันสามร้อยสามสิบห้า ราย และมีผู้เสียชีวิตสะสม สิบห้า ราย พร้อมกันนี้สาธารณสุขจังหวัดลพบุรียังเปิดเผย ห้า พื้นที่ที่เฝ้าระวัง ประกอบด้วย บริษัทบีฟู้ด อำเภอพัฒนานิคม บริษัทมินิแบร์ โรงงานลพบุรี ห้างโรบินสัน สาขาลพบุรี ตลาดท่าขุนนาง อำเภอเมืองลพบุรี บริษัทสหชัยอิเล็กทรอนิกส์ อำเภอเมืองลพบุรี หากไปสถานที่ดังกล่าว ให้เฝ้าระวัง สังเกตอาการตนเองจนครบ สิบสี่ วัน ก่อนจากกันในวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์ กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ